แคโร เออแคโรเป็นอะไรของเธอเนี่ย เมื่อวานที่แกทำพิธีอะไรไม่รู้กับลุงคนนั้นน่ะ ฉันกับลุงอ่ะกลับก่อนอ่ะ เพราะว่าแกไม่ยอมกลับเข้าร่างสักที นี่สรุปแล้วแกสามารถถอดวิญญาณไปได้จริงๆเหรอ
อืม มันถอดไปได้จริงๆด้วยอ่ะ ไม่มีใครเห็นฉันเลย
เออแล้วว่าแต่เธอไปไหนเหรอ
ฉันก็ไปบ้านก้าไง
เออไปบ้านไอ้ก้า แล้วไปเจออะไรไหมอ่ะ เออ โอ๊ยไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่า
ฉันได้ไปเจอสิ่งที่ฉันไม่คิดมาก่อนเลยอะว่าก้าเขาจะเป็นคนแบบนี้ จริงๆแล้วก้าเขาหลอกฉันอะเขามีผู้หญิงอีกคนอยู่อะ
ฮะ จริงเหรอ
อืม ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ไปเห็นกับตา
เออ เรื่องจริงเหรอเนี่ย ไอ้ก้ามันก็ดูรักเธอออกนะ มันจะไปทำแบบนั้นจริงเหรอ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ฉันเห็นมากับตาแล้วอะคาเพียว
หืม ไอ้ก้า ถ้ามันมานะ ฉันจะจัดการมันให้
คาเพียวอย่าเพิ่งไปบอกก้าเลยนะ ว่าฉันรู้เรื่องนี้แล้วอะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก้าบอกฉันว่าเย็นนี้ก้าจะไปทำธุระ ฉันก็อยากจะรู้ให้แน่ชัดว่าธุระของก้าคืออะไรกันแน่
เออ แกจะไปดูให้มันเจ็บหัวใจอีกทำไมวะ เลิกเลิกกันไปแม่งเลย
ไม่อะ ฉันรักก้ามากเลยนะเว้ย ถ้าจะให้ฉันเลิกกับก้า มันต้องเจ็บกว่านี้ว่ะ
โอ้ย แกมาซาดิสอะไรตอนนี้เนี่ย
น่าคาเพียว อย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะ
เฮ้ย โอเค โอเค ว่าแต่นี่แกกินอะไรหรือยังเนี่ย
ยังเลย
โอ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรที่ตลาดมาให้ แกนอนรอที่นี่ก่อนนะ
ขอบใจมากเลยนะคาเพียว
เออ ไม่เป็นไรหรอก
ฝากชานมไข่มุกด้วยนะ
หืม ใช้เลยนะ
นะ
เออเออ รอแป๊บละกัน
ก็ฉันมันคนใจง่ายดันไปรักเธอง่ายเกินไปก็แค่คืนเดียวทำให้หลงทั้งที่เราเพิ่งได้พบ แต่ทำไมฉันถึงอยากจะผูกพัน คุยมาตั้งนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลยแต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ
วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะทุกคนเพียงทุกคน login นะฮะก็รับตัวละคร MOCO ไปเลยฮะและก็ยังมีภารกิจรับ skin นะฮะกระทะสุด cool นี่อันนี้เลยกดรับกันเลยฮะผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะแล้วก็ยังมีภารกิจอีกนะให้ทุกคนให้ทุกคนช่วยกันเติมพลังให้ MOCO นะพร้อมรับไอเทมฟรีทีม MOCO มากมายนะทุกคนก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ เข้ามาทำภารกงภารกิจเพื่อรับไอเทมฟรีๆกันได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู MOCO ร่างสองกันหน่อยดีกว่านะครับคนก็เวลา MOCO ปลุกพลังครั้งที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมเวลาที่ MOCO ยิงโดนศัตรูนะนอกจากจะ mark จุดศัตรูแล้วหลังจากนี้พอเป็นเวลสองปลุกพลังเสร็จแล้วนะฮะศัตรูที่โดน MOCO mark ใช่ไหมและทำการเคลื่อนไหวนะจะทำให้ skill ของ MOCO ใช้ได้นานขึ้นไปอีกนะคะทุกคนครับเออและก็มีอีกหนึ่งอย่างอยากจะมาประกาศนะครับทุกคนเนื่องจากนะมีการชาร์จแบตเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามกฎหมายนะทุกคนเลยทำให้การเติมเพชรใน Google Play หรือว่า Android นั่นเองนะจะแพงขึ้นนะฮะแต่ช่องทางอื่นๆยังราคาเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะทุกคนเพราะอย่างนั้นนะใครอยากเติมเกมก็สามารถเข้าไปเติมที่เว็บ เทมเกม ดอท คอม ได้เลยนะครับทุกคนครับก็จะเป็นเว็บเติมเงินเติมเกมหลักของกาลีน่าเรานะครับทุกคนครับก็ถ้าเติมไปนี้ก็จะเติมง่ายเติมคล่องราคาเท่าเดิมนะจ๊ะมาแล้วค่ะทุกคนสำหรับ skin ปืนคิดคู่นะฮะข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งสีน้ำเงินอ่าข้างหนึ่งไฟข้างหนึ่งน้ำบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะบวก damage แล้วก็บวกระยะนั่นเองบอกเลยว่าทั้งเท่ทั้งเจ๋งทั้งโหดกันเลยทีเดียวเชียวนะตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับเลยมาเป็นเจ้าของกันนะไอ้สุดยอดเลยครับเต้นไปอาจจะยกซ้ายยกขวาได้ดิเอ้ยยกมันแรงๆหน่อยสิน้อง
เออ เอ้า ไอ้แม็กทำอะไรอยู่เนี่ย
อะ เอายายคาเพียวนี่มาทำอะไรแถวเนี้ย
ฉันมาซื้ออะไรกิน ว่าแต่แกอะมายืนทำอะไรตรงนี้
เอาแกก็เห็นนี่มันมีมอเตอร์โชว์รถฉันก็มาดูโคโยตี้ไงวะ
หืมแกเนี่ยนะ เป็นเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เลย
เอ้ายายนี่อะไรของเธอฉันเป็นผู้ชายนะเว้ยถ้าเกิดฉันไม่ชอบผู้หญิงสิแปลกอะ
ชอบไปชอบได้ แต่ไม่ใช่หื่นขนาดนี้เว้ย
เอ้ยฉันมายืนดูโคโยตี้ฉันหื่นตรงไหนวะฉันไม่ได้ไปทำอะไรใครซะหน่อย
ก็แกมันหื่นใส่ทุกคนเลยนี่ ขอแค่เป็นผู้หญิงอะก็หื่นใส่ได้แล้วใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายคาเพียว อะไรของเธอวะเนี่ย ชอบฉันเหรอ
เออเอ้ย ไอ้แม็ก พูดบ้าอะไรของแก แค่แกพูดออกมา ฉันก็ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย สวยๆแบบฉันเนี่ยนะ จะไปชอบผู้ชายหื่นๆแบบแก
เอ้าก็นึกว่าชอบฉันเห็นตามฉันอยู่ได้เวลาฉันยุ่งกับผู้หญิงคนไหนก็เอาแต่บ่นเอาแต่ด่ายังกระหึ่งฉันอะ
เออไม่ได้หึงเว้ย ก็แค่อยากให้แกเลิกหื่นใส่ผู้หญิงคนอื่นได้แล้วอ่ะ
หืมให้ฉันเลิกหื่นกับผู้หญิงคนอื่นแล้วมาหื่นกับเธอแค่คนเดียวเหรอ
เออไม่ใช่แบบนั้น ก็หมายความว่าเลิกหื่นไปเลยอ่ะ ฉัน ฉันไม่ได้สนใจอะไรนายอยู่แล้วเว้ย
อืมโอเคโอเคไม่สนใจก็ไม่สนใจไม่ชอบก็ไม่ชอบถ้าอย่างนั้นต่อไปก็อย่ามาทำอะไรแบบนี้ดิวะมันทำให้ฉันคิดว่าเธอชอบฉันนะรู้ไหมก็นึกว่าชอบฉันถ้าเกิดว่าชอบจะได้เปิดใจลองคุยกันดู
เอ้ย อย่างฉันเนี่ยนะ จะไปคุยกับนายอ่ะ ไม่เอาหรอกเว้ย ไม่มีทาง
<laughs> โอเคไม่มีทางก็ไม่มีทาง งั้นไปไหนก็ไปได้แล้วไปฉันจะดูโคโยตี้ต่อละอู้เสียเวลาจริงๆเลยนี่น้องโยกต่อครับเออหันซ้ายหันซ้ายเอ้ยสุดยอด
เออ แม็ก ไปก็ได้วะ เออไปจริงๆแล้วนะเว้ย เฮ้ย
อืมทำไมบ้านมืดจังวะเนี่ยยังไม่ตื่นเนี่ยเอ้ยแคโรแคโร
อือหือเออก้า
ทำไมตื่นสายจังอะวันเนี้ย
เปล่าอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นไร
หืมไม่เป็นไรแล้วหลบหน้าฉันทำไมอะ
เปล่า ก็บอกว่าไม่ได้เป็นไรไง
เออเฮ้ยนี่แคโรเป็นไรของเธอเนี่ย
เออไม่ได้เป็นไรสักหน่อย
แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่ลุกจากที่นอนเลยอะเที่ยงแล้วนะเนี่ย
ก็จะให้ฉันลุกทำไมอ่ะ วันนี้วันเสาร์นะ แถมอีกอย่างอ่ะ นายก็ไม่ได้มีเวลาให้ฉันอยู่แล้วนี่
โอ้โอ้งอนฉันเรื่องนี้เหรอก็แค่วันนี้วันเดียวเองตอนเย็นน่ะฉันต้องไปทำธุระแต่ตอนเนี้ยฉันว่างอยู่ก็เลยว่าจะมารับเธอไปกินข้าวก่อนน่ะไปไหม
หึไม่ไปหรอก คาเพียวอ่ะ เขากำลังไปซื้อมาให้ฉันแล้ว
เฮ้ยแต่ข้าวที่ฉันจะพาไปกินเนี่ยมันพิเศษมากเลยนะ
พิเศษยังไง
ก็มันเป็นกะเพราไก่ใส่เป็ดเอาเผ็ดๆไม่ใส่พริก
ไม่ตลก ไม่ต้องมาเล่นเลย
อ้าวเป็นไรวะเนี่ยอ๋อเป็นประจำวันแน่เลยฮะประจำเดือน
บอกว่าไม่ตลก
อะไรวะทุกทีเธอต้องขำแล้วนะยิงมุกนี้ไปอ่ะ
วันนี้ฉันไม่ตลกอ่ะ ก้าอยากไปไหน ก้าอยากทำอะไรอ่ะ ก้าก็ไปเลยไป
อยากทำอะไรก็ให้ฉันทำเลยเหรอ
เออ เออ จะทำอะไรอ่ะ
เอาก็แคโรบอกเองนี่ว่าฉันอยากทำอะไรก็ให้ทำเลยไม่ใช่เหรอ
เออ เอ้ย ก้า
ถ้างั้นสิ่งที่ฉันอยากจะทำตอนนี้ก็
เออ ฉันว่าฉันเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ เราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ไม่เอาฉันเริ่มหิวอย่างอื่นแล้วอ่ะ
เออ แต่ฉันหิวข้าวอะดิ ไปกินข้าวกันดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเดี๋ยวดิรีบไปไหน
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
อยู่นี่นี่เอง
เออ ไอ้แม็ก มาหาฉันทำไมอีก ไม่ดูนมโคโยตี้ต่อแล้วเหรอฮะ
เออเบื่อแล้วอ่ะคือฉันตามหาเธออะว่าจะขอยืมตังค์หน่อยจริงๆแล้วแม่ฝากมาซื้อกับข้าวอะดิแต่เจอโคโยตี้ปุ๊บควักเงินที่เอามาให้เขาไปหมดเลยถ้ากลับบ้านไปไม่ได้ข้าวแม่โดนแม่ด่าแน่เลยอ่ะนะยืมตังค์หน่อยนะเดี๋ยวไปคืนให้ที่โรงเรียน
ไม่ให้เว้ย ใครใช้แกไปเปย์โคโยตี้หมดล่ะ
โอ้โหคาเพียวคนสวยครับนะให้ผมยืมมานะ
ไม่ต้องเลย ยังไงก็ไม่ให้หรอก
โอ้ย อะไรเนี่ยยืมตังค์แค่นี้เองไม่ให้ก็ไม่เอาก็ได้เว้ยเดี๋ยวไปยืมไอ้ก้าก็ได้เออว่าแต่ไม่กลับบ้านเนี่ยเธออะไม่ยืนทำอะไรตรงเนี้ย
ฉันจะยืนทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องของฉันไหมไม่เกี่ยวกับนายสักหน่อย
เฮ้ยเป็นห่วงนะเว้ย
เอ่อจะมาเป็นห่วงฉันทำไมเล่า
อืมแถวเนี้ยไม่ค่อยมีคนขึ้นมาหรอกนะเดี๋ยวไปเจอพวกโรคจิตจับปั้มทำไงแล้วเนี่ยยิ่งหน้าตาของเธอก็สวยอยู่นะระวังไว้แล้วกัน
เอ่อนายชมว่าฉันสวยเหรอ
ก็ลองจากแคโรก็ต้องเป็นเธอแล้วนะแต่เสียดายบ้าๆบ้องๆไว้หน่อยว่ะเธอ
เอ้ยฉันบ้าตรงไหน
<laughs> โอเคโอเคงั้นฉันไปแล้วนะ
เอ่อจะกลับแล้วเหรอ
เปล่าหรอกแต่คุยกับเธอนานไม่ได้เดี๋ยวเผื่อแฟนเธอมาเจอฉันก็โดนต่อยดิ
แฟนที่ไหนกันฉันยังไม่มี
อืมอ๋อเข้าใจแล้ว
เออเออนั่นแหละ
<laughs> โอเคโอเคแต่ฉันก็ต้องไปแล้วล่ะหิวข้าวจะแย่แล้วเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อข้าวไปยืมไอ้ก้าก่อน
เออบ้านก้ามันไกลนะ
เออดีฉันไม่มีทางเลือกนี่
<coughs> เออฉันสงสารเดี๋ยวฉันเลี้ยงก็ได้
หืม
เลี้ยงเฉยๆ
อยู่ไหนอะ เออนั่นไง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะก้าที่ก้าพาเรามาเที่ยวทะเลวันนี้อะ
โอ้ยทะเลตรงเนี้ยจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวว่างๆจะพาไปที่สวยกว่านี้อีก
อืม <laughs> ก้า ทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอะ
เอ้ย ไอ้ก้านี่ แกทำไมแกถึงมาอยู่ตรงนี้กับมิชาได้
เออยาโตะ
ไอยาโตะ ฉันจะอยู่ที่ไหนกับใครเกี่ยวอะไรกับแกวะ
ฉันจะไม่สนใจอะไรแกเลย ถ้าเกิดว่าแกไม่ได้เป็นแฟนกับแคโรอ่ะ
ฮะแกเนี่ยนะน่าสงสารจังเลยชอบแคโรแต่แคโรอ่ะก็ไม่มีวันชอบแกหรอกเพราะในสายตาของแคโรอ่ะแคนเป็นผู้ชายเจ้าชู้นิสัยไม่ดีผิดกับฉันที่เป็นเหมือนเทพบุตรเว้ย
นี่แก แกกำลังหลอกแคโรอยู่เหรอเนี่ย
<laughs> เรื่องนั้นนะนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกเพราะถึงยังไงแคโรอ่ะก็ไม่มีวันชอบแกหรอก
ถึงแคโรจะไม่ชอบฉัน แต่ฉันก็จะไม่ยอมให้แคโรอะต้องอยู่กับคนชั่วๆแบบแกหรอกเว้ย
แกมาบอกว่าฉันชั่วแกเองก็ชั่วไม่ต่างจากฉันหรอกเว้ย
ผิดแล้วไอ้ก้า ผู้หญิงทุกคนที่ฉันคบอ่ะ ฉันไม่เคยรักใครเลย แถมผู้หญิงทุกคนก่อนที่ฉันจะไปไหนมาไหนด้วย ฉันก็บอกทุกคนเสมอว่าฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว และฉันก็ไม่เคยเกินเลยกับผู้หญิงคนไหน ฉันก็แค่ลองเปิดใจลองคุยกับคนอื่นๆดูบ้าง เผื่อว่าบางทีจะตัดใจจากแคโรได้ แต่ไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ก็ไม่เคยทำให้ฉันน่ะ ชอบแคโรได้น้อยลงเลย
<laughs> น่าสงสารจังเลยว่ะไอ้ยาโตะ <laughs> จำไว้นะเว้ย ไอ้ผู้หญิงที่แกบอกว่าแกโคตรรักเขาอะ <laughs> ตอนเนี้ยเธอแม่งโคตรรักฉันเลยเว้ยแถมอีกอย่างนะ ฉันไม่ได้รักเธอแม้แต่น้อยเลยด้วย
ก็ฉันมันคนใจง่ายดันไปรักเธอง่ายเกินไปก็แค่คืนเดียวทำให้หลงทั้งที่เราเพิ่งได้พบ แต่ทำไมฉันถึงอยากจะผูกพัน คุยมาตั้งนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่ซะเลยแต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยนั้นมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ